สาธุ เป็นรูปปั้นเหมือน
เป็นรูปหล่อสมเด็จพุทธาจารย์โตแร่เหล็กน้ำพีนะคะจากบูธหมายเลขสองศูนย์เจ็ดจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ต้องบอกว่าของรางวัลชิ้นนี้นะครับไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์แต่เป็นเหล็กน้ำพีแบบล้วนๆเลยนะฮะ
เป็นเหล็กน้ำพีจริงๆนะคะ
ใช่ครับนะเป็นเหล็กน้ำพีจริงๆถ้างั้นครับเดี๋ยวขอทีมงานหนึ่งคนช่วยถือของรางวัลให้หน่อยนะครับอ่าทีมงานหนึ่งคนขอให้ถือรางวัลหน่อยเราไม่กล้าวางลงข้างล่างนะฮะ อ่า ครับผมถือไว้ ต่อไป ถ้าจะแจกรางวัลเดียวเนี่ยคงไม่ได้ ให้อีกสักชิ้นดีกว่า
อ่ะอีกสักชิ้นมา นี่
นี่
นี่เล
เออ
ย นี่เลยนะคะเป็นช้างน้อย เค บี โอ นะคะจากจังหวัดลำปางนั่นเองนะจากกลุ่มแกะสลักไม้บ้านหลุกนั่นเองนะคะตอนนี้ก็ลด ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ทันหรือเปล่า
ไม่คงไม่ทันนะคงไม่ทันนะ
เขาคงขนกลับหมดแล้วนะอ่ะนี่เลยช้างน้อยนะคะการแกะสลัก
นี่ บอกได้คำเดียวว่ามูลค่านะครับมูลค่านะสูงมากนะฮะเกือบหกร้อยบาทกันเลยทีเดียวนะฮะเป็นช้างแกะสลักนะครับลงรักปิดทองเรียบร้อยรวมไปถึงนะครับนี่รูปหล่อเหมือนนะฮะของหลวงปู่พุทธจารย์โตนะครับสองชิ้นนี้แจกคู่อ่าสองชิ้นนี้เราแจกคู่แต่ ในที่นี้ฮะ ผมขอบุคคลที่มีความสามารถแบบเด็ดสระติเลย เออขอแบบเด็ดๆเลยนะ ขอเด็ดๆเลยนะมาเต้นให้ดูบนเวทีครับ
หนึ่งคนมาเลยหนึ่งคนเต้นได้เอาไปเลย
เออ เดี๋ยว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  ผมจะขอวัดแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าวันนี้เนี่ยผู้ประกอบการร้านค้าก็มา
ค่ะ
แขกผู้มีเกียรติก็มา
ค่ะ
ถ้างั้นครับขอตัวแทนผู้ประกอบการหนึ่งคนและขอตัวแทนแขกผู้เกียรติหนึ่งคนครับบนเวที
มาเล
มา
ยมาเลย
มา
อ่ามาแล้วนะ
ฮะอ้าวพอเดินกลับนึกว่าพี่จะเดินมาเล่นบนเวทีเออ
เอา
พี่นี่ก็ มาฮะผู้ประกอบการหนึ่งท่าน ผู้ประกอบการหนึ่งท่าน กับแขกผู้เกียรติหนึ่งคนมีไหมคะ มีไหมครับขอหนึ่งคน ด่วนแล้วด่วนด่วนด่วน มามามา พี่ วันนั้นเราเห็นคนเต้นดีๆอ่ะ ที่บูธจังหวัดสกลนครมา
มา มาแล้วขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
มา เออ มา
อ่า
อีกหนึ่งคนขอเป็น
แขกผู้มีเกียรติ
ขอเป็นแขกผู้มีเกียรติหนึ่งคน
แขกเย้
แม่
โอ้ยสูสีเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเปรียบมวยเลยคุณ
มา สูสีสูสี ไม่ต้องเปรียบมวยเอาแล้วเอาแล้ว
สูสีคู่นี้สูสี เฮ้ย
สูสีสูสี เชิญเลยครับเชิญเลย
มาเลยค่ะ ว้าวสูสีมากเลยนะคะดูจากโอ้อายุน้ำหนักแล้วนะสูสีมากเลยนะ
สูสีมา
เออโอ้โห
มาสีเสื้อเดียวกันนะทุกคน
ว้า
นี่
ว
อ่ะคุณพี่เดี๋ยวเชิญทางนี้หน่อย นี่เป็นตัวแทนของผู้มีแขกผู้มีเกียรติฝั่งทางน้องกวางนะฮะเป็นตัวแทนนะฮะจากทางผู้ประกอบการ
อ่าเป็นเจ้าของร้านเสื้อเรานี่เองนะ
ถูกต้องฮะ
อ่า
ถามชื่อหน่อยฮะ
อ่าสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อละประเสริฐก้านตรงค่ะ
ครับคุณพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรฮะ
ชื่อเล่นก็แม่พีจ้ะ
แม่พีโอเค คุณพี่นะครับชื่ออะไรครับ
เมตตาเกิดชัยภูมิค่ะ
ครับผม
ค่ะ
พี่ตุ๊ใช่ไหมพี่ตุ๊คนนครพนมหรือเปล่า ในเมืองเลยนะ วะ อยู่ไหนฮะอำเภอ อ่ะ อยู่อำเภอเมืองเอา ผมถามว่าพี่อยู่ในเมืองหรือเปล่าไม่พี่อยู่บ้านนอกแล้วพี่อยู่อำเภอไหนอำเภอเมืองเอ๊ะ <laughs> ผมงงอ๋อพี่ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นผ่อนคลายผ่อนคลายนะฮะผ่อนคลาย
หายใจเข้าลึก
เราจะมาวัดกันนะฮะในเมื่อเรามีของรางวัลสองชิ้น
ๆค่ะ
เราจะให้ผู้ชนะที่มีเสียงโหวตมากที่สุดเป็นคนเลือกของรางวัลก่อนว่าจะเอาอะไรเออว่าอยากได้อะไรนะฮะในใจพี่อยากได้อะไรไปเรื่อยๆเต้นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจเต้นไปเรื่อยๆเลยนะเต้นไปเรื่อยๆนะเต้นไปเรื่อยๆนะพร้อมแล้ว หนึ่งสองสาม ขอเสียงดังกว่านี้ฮะเป็นบรรยากาศสุดท้าย เออ เอออย่างนี้ รักใครชอบใครเตรียมโหวตนะรักใครชอบใครเตรียมโหวต เออเออ โอ้โห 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 เอ๊ะ เต้นไปเรื่อยเต้นไปเรื่อย โอ้โห ถ้าเต้นเหมือนพ่อค้าเนี่ย ถ้าเต้นเหมือนเต้นมา เอาอีกเอาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ย อ่ะรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายขอท่าเด็ดๆขอท่าเด็ดๆขอท่าเด็ดๆรอบสุดท้ายแล้ว ขอท่าเด็ดๆเลย มีแรงเท่าไหร่ปล่อยให้หมดฮะ โอ้ย แรงมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด มา โอ้โห สุดยอด นี่ โอ้โหแต่ละคน อ่ะพอพอขอเสียงปรบมือด้วยครับ
อ่ะ มีใครอยากได้ยาดมไหมคะ
โอ้โห เอายาดมไหมฮะ
เอายาดมไหม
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 ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าตอนนี้หนึ่งหกหกเก้ามารออยู่ข้างหน้าแล้วนะฮะ เราเราเล่นเราเล่นเราเล่น
โอ้โห สุดยอดเลยลีลาของแต่ละคนนะ
สุดยอดอ่ะโอ้มีดอกไม้ให้ด้วยนี่ รับดอกไม้ของรางวัลหน่อย อ่าอ่าอ่า
อ่ะเดี๋ยวขอแทรกสักครู่นะคะอ่าเจ้าของรถยนต์หมายเลขฮอนฮูกฉอชิงหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะคะ จังหวัดกทมนะคะรถตู้นะคะขอความ ร่วมมือด้วยนะคะไปที่รถของท่านด่วนเลยค่ะย้ำนะคะเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนฮอนฮูกฉอชิงหนึ่งศูนย์สองศูนย์กรุงเทพมหานครค่ะขอความร่วมมือไปที่รถของท่านด่วนค่ะ
ครับผมนะฮะด่วนเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาจักรยานออกนะครับด่วนนะครับนะฮะอ่ะ เราสัมภาษณ์พี่เขาตอนนี้คงไม่ได้พี่เขาพูดได้คนเดียว เหือบหอบเลยโอเคโอเคคุณพี่ครับ ตอนนี้เราจะมาวัดเสียงโหวตกันนะ พร้อมหรือยังท่านแขกผู้มีเกียรติพร้อมหรือยังเราจะมาวัดเสียงโหวตจากตัวแทนของแขกผู้มีเกียรติก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไทยรักไทยเชียร์ท่านแขกผู้มีเกียรติของเราขอเสียงครับ เออ ต่อไปไทยรักไทยเชียร์ผู้ประกอบการขอเสียงครับ โอ้
โอ้
สุดยอดถ้างั้นครับถ้างั้นฮะตามกติกาผู้ชนะจะเป็นผู้เลือกของรางวัลครับคุณพี่เลือก
โอ้โห เลือกช้างนะคะก็รับไปเลยค่ะนี่เลยค่ะช้างจากบูธ
เอาช้าง
เค บี โอ นะคะบูธสาธิตนั่นเองค่ะจังหวัดลำปางค่ะยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับและรองชนะเลิศครับรับไปเลย